ปวดหลัง ปวดเอว ปวดนำข้อนำกระดูก โปรดฟัง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ถือหยังอยู่นั่นล่ะ
ลำไยค่ะ
<laughs> ลำไย เว้าเรื่องหมากลำไยแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้อง ว่ามันแก้ได้อิหยังแน่นะครับ บ่ว่าสิแก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดนำคอ ปวดนำแขน ปวดทุกปวดนะพี่น้องนะ แล้วก็การกินหมากลำไยแบบบ่ให้ตาเปียกตาจื้น <laughs> แบบว่ามันบ่ฮ้อนในนะพี่น้อง การกินลำไยหลายคนสิแพ้นะพี่น้อง แบบว่าคันคอ คันปาก ปากเป็นแผล มันแบบมันฮ้อนในนะ บักลำไยนะ เฮากินแบบบ่ฮ้อนใน กินแล้วบ่สบายก็มี เป็นไข้จังซั่นนะพี่น้อง บางคนก็กินแล้วขี้ตาโพก ตาเปียก ตาจื้นเลยแหละนะครับ อันนี้คือฤทธิ์ของหมากลำไย แต่ว่ามื้อนี้เฮามาตัดฤทธิ์มัน ฤทธิ์ฮ้อนของมันด้วยวิธีภูมิปัญญา การแก้พิษ ดับพิษ รวมถึงล้างสารต่างๆ ในหมากลำไยนะพี่น้องนะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้ นี่ก็น้ำเปล่าซื่อๆ นะพี่น้อง น้ำเปล่าแล้วก็เทเกลือลง เทเกลือลง เฮ็ดให้มันคนให้มันเข้ากันซื่อๆ ยอกๆ ซื่อๆ นะพี่น้อง ให้เกลือละลายนะครับ เอาหมากลำไยจุ่มลงซื่อๆ นะพี่น้องนะ จุ่มแช่ไว้จากประมาณจัก 4-5 นาทีนะครับ อันนี้เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่ำนี้เฮาก็กินแบบบ่มีฮ้อนในนะพี่น้อง แล้วก็ตาบ่เปียกบ่จื้น ปลอดสารเคมีอีกต่างหาก เฮ้ย นี่เยี่ยม กิน กิน คายเม็ดออกมา คายมาแล้วห้ามถิ่มนะพี่น้อง เม็ดหมากลำไย เฮาสิเอาเม็ดลำไยไปเฮ็ดสมุนไพร ครีม น้ำมันนวดนะพี่น้อง แก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดนำคอนำแขน ได้เบิดนะครับ ด้วยเม็ดลำไย ตามเลย หาเม็ดลำไยจังซี่นะ จัก 50-60 ใน 50-60 เม็ดนะครับ แล้วก็ทุบ ทุบให้พอให้มันแตกนะครับ แล้วก็เอาบักกูดจักห้าหกหน่วย มาปาด ปาดเป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยง แล้วก็ยัดใส่ขวด หรือว่าขวดโหลอิหยังก็แล้วแต่ ตามด้วยเหล้าขาวลงไป พอให้ท่วมนะครับ พอให้ท่วมตัวเม็ดลำไยกับบักกูดเท่านั้นนะครับ ดองไว้จัก 30 มื้อ 30 วันนะครับ เอามานอก พอเสร็จจากนั้นแล้วก็เอามานวดคลึงเลยนะครับ อันนี้หายอีหลีนะครับ อันนี้เป็นสูตรภูมิปัญญาบ้านเฮาแบบ แต่คนบ้านเฮาเฮ็ดขายหลายนะพี่น้องนะ สูตรนี้ แต่ว่ามันได้ผลอีหลี สุดยอดอีหลี การันตี การนวดการทาก็คือปวดหม่องใดก็ทาหม่องนั้นล่ะพี่น้องนะ <laughs> ปวดเอวก็ทานวดคลึงในเอวนี่แหละ <laughs> มันหายอีหลีนะครับ ดีกว่าไปซื้อเขาหลอดละ 200 <laughs> เฮาเฮ็ดเองใช้ได้ปลอดภัย <laughs> สุดยอดบ่ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้กิน ตาบ่เปียก ตาบ่จื้นนะ สิปากเปียกแน่แต่จ่มให้คนนั่นล่ะ <laughs> อันรวมถึงว่าไอ้ที่เขาฉีดยงฉีดยามานี่ เขาก็ล้างด้วยน้ำเกลือนี่ ปลอดภัยนะครับ วิธีการกินหมากลำไยแบบปลอดภัย แบบบ่ฮ้อนใน แบบบ่แสบคอ <laughs> บ่นั่นนะพี่น้อง ปลอดสารเคมีอีกต่างหากอะ วิธีในนี่ได้เลยนะครับ บ่เป็นหยัง และหรือผู้ใดปวดนำหลังนำเอว ปวดนำเนื้อนำโต นำตนนำโตนะพี่น้องนะ ก็เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องนะ เพราะว่าอันนี้มันดีอีหลีแหละนะครับ ได้รับคำการันตีหลายคน เพราะว่าอีสานบ่เจ้าเคยลงคลิปไปแล้ว มื้อนี้ก็มาเน้นย้ำอีก เฮ็ดไปโลด บ่เปลืองตังค์เท่าใดดอก น้ำเหล้าขวดเดียวนั่นน่ะ ไปซื้อมาแล้วก็บักลำไยอะ เฮ็ดกินแล้วดีกว่าเอาถิ่มซื่อๆนะพี่น้องนะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ภูมิปัญญาบ้านเฮามีดี สวัสดีครับ